We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่1คันมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกแล้วเป็นรถที่สภาพสวยมากๆและเป็นอะไรที่น่าใช้มากๆนะผมก็คือเจ้าคันนี้เลย Nissan Sylphy 1.6 รุ่น V นะครับผมคันนี้เป็นรุ่น Minor Change แล้วหน้าตาของเขาก็จะมีการปรับดีไซน์เล็กน้อยแต่ก็ดูหล่อนะดูหล่อแบบเดิมมากๆนะครับผมกระจังก็ดูดุขึ้นนะกันชนด้านหน้าก็ดูซิ่งขึ้นนะครับผมและเจ้าคันนี้นะเป็นรถปี 2018 เลขไมล์ 120,000 กิโลนะครับผมอุปกรณ์มีกุญแจ 2 ดอกมีคู่มือการใช้ให้ได้อ่านนะครับผมแล้วก็เจ้าคันนี้ค่าตัวของเขาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะผมไม่ถึง 400,000 บาทคุณได้รถขนาดแบบ Civic ขนาด Altis เลยอะนะแต่ไม่ถึง 400,000 นะแล้วก็ปีไม่ลึกด้วยนะปี 2018 นะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างใหม่มากๆนะครับผมและเจ้าคันนี้เนี่ยสามารถทำดาว 0% ได้ถ้าคุณดาว 0% ก็จะผ่อนอยู่ประมาณไม่เกิน 8,000 บาทต่อเดือนนะผมในระยะเวลา 6 ปีนะถ้าท่านใดสนใจก็น่าสนใจนะเพราะว่าผ่อนไม่หนักมากนะครับผมและได้รถที่มันสมรรถนะดีด้วยนะครับผมเน้นแบบขับนุ่มๆสบายๆภายในกว้างๆอย่างเงี้ยนะ Nissan Sylphy นี่ตอบโจทย์มากๆนะครับผมทีนี้เรามาดูสภาพของเขานะครับสภาพของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าด้วยยังไม่ได้เก็บงานด้วยนะครับผมภายนอกครับเรื่องของสีเนี่ยผมเดินดูรอบคันมาให้แล้วนะสีเรียบร้อยมากๆคันนี้คือสีเนี่ยริ้วรอยไม่มีเลยนะครับผมอาจจะมีรอยขนแมวนะครับอาจจะมีรอยขีดข่วนจากเล็บตอนมือเปิดประตูอะไรพวกนี้นะก็เป็นการใช้งานทั่วไปแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยฝากระโปรงนะครับคุณดูนะสีเรียบร้อยมากนะฮะสะเก็ดหินไม่มีเลยรอยสะเก็ดหินไม่มีเลยแล้วก็กันชนนะ รอยเบียดไม่มีนะครับผมรอยเบียดรอยบุบรอยเฉียวคือไม่มีเลยคันนี้สภาพดีมากนะครับผมกระจังสีดำสวยๆเป็นแบบกระจังแบบซิ่งๆอ่ะเป็นสีดำเงานะขอบเป็นโครเมียมมันดูสวยอ่ะมัน minor change แล้วนะแล้วก็การดีไซน์กันชนนะครับก็จะเป็นแบบซิ่งๆหน่อยนะดูดิมีทำเหลี่ยมทำสันอะไรพวกนี้ทำให้มันดูดุขึ้นอ่ะนะดูน่าใช้กว่ารุ่นก่อนนะรุ่นก่อนนี่คือดูเรียบแป้ไปเลยไม่ดูไม่สวยนะผมอันนี้ดูเท่ขึ้นมาเป็นกองเลยนะผมแต่ไฟหน้าของเขาเนี่ยยังเป็น multi reflector อยู่นะเป็นหลอดไส้นะจะไม่เหมือนตัวเทอร์โบที่เป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับผมหรือว่าตัว 1.8 ที่เป็นรุ่น SV นะจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับผมคืออันนี้มันยังดูแบบโบราณโบราณอยู่นะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะโคมใสๆสวยๆเลยนะครับผมที่ด้านข้างนะผมล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อลายธรรมดาไม่ได้มีปัดเงาไม่ได้มีแบบตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะผมเนี่ยก็ล้อลายประมาณนี้นะผมเป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะฮะยางที่สวมใส่เป็นยางปี 2020 นะผมยางของคันนี้นะเป็นยางปี 20 แล้วก็ระบบห้ามล้อเป็นดิส4ล้อนะผมก็สบายใจอุ่นใจนะผมเวลาเบรกก็จะมั่นคงมั่นใจมากขึ้นนะครับผมนี่ดูสวยดีนะฮะล้อมันอาจจะดูแบบเล็กๆก็ไป up size เป็นขอบ 17 ขอบ 18 ก็ได้นะ18 ก็น่าจะดูเต็มขึ้นเยอะเลยนะครับผมแต่ถ้า 17 น่าจะโอเคกว่านะครับผมนะสีสวยนะครับผมสวยมากนะครับประตูไม่มีริ้วรอยเลยแล้วก็มีนี่สเกิร์ตข้างนะครับผมตกแต่งมานะ Nissan Sylphy นี่ก็ตกแต่งสเกิร์ตข้างมานะครับผมมีกันสาดให้ทั้ง 4 บานนะครับติดตั้งมาแล้วนะผมและออปชั่นทีเด็ดนะมีระบบ keyless นะครับล็อกรถจากมือจับประตูทางด้านซ้ายด้านขวานะผมคือดีมากเลยนะเวลาเรากดล็อกเนี่ยกระจกมองข้างพับให้ด้วยนะพับอัตโนมัตินะผมแต่เวลาเราเปิดนะ เวลาเราเปิดมันไม่กางออกต้องกดปุ่มสตาร์ทก่อนเขาถึงจะกางออกให้นะผมอันนี้ก็คือเป็นระบบของเขานะครับไม่ต้องตกใจเวลาเปิดแล้วทำไมมันไม่กางออกมันพังหรือเปล่าไม่ได้พังนะครับผมอ่ะนี่ด้านหลัง นี่ไฟท้าย LED นะครับไฟท้าย LED สวยมากนะเป็นเม็ดเม็ดสวยๆเลยนะครับผมเนี่ย LED สวยมีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะผมในรุ่น Minor Change นี่จะได้นะคือจะได้ในตั้งแต่รุ่น V ขึ้นไปนะครับผมรุ่น 1.6V 1.6 SV 1.6 Turbo นะครับผมก็ได้สปอยเลอร์ทรงนี้นะครับติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็ที่กันชนก็จะมีนี่ชุดสเกิร์ตเพิ่มความซิ่งเพิ่มความสวยเพิ่มรูปลักษณ์ให้มันดูน่าใช้ขึ้นนะผมมาพร้อม park sensor นะฮะนี่มี park sensor ให้แต่ว่าเขาไม่มีกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังจะสงวนเอาไว้ในรุ่น 1.6 DIG Turbo นะครับผมเขาจะมีหน้าจอแล้วก็ 1.6 SV นะเขาจะมีหน้าจอนะครับอันนี้ไม่มีนะนี่แล้วก็สีอีกด้านหนึ่งนะครับสภาพเรียบร้อยนะครับท่านใดที่ชอบรถสไตล์นี้นะครับผมเน้นนั่งสบายนุ่มๆรูปทรงไม่ได้สปอร์ตอะไรมากเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะเรามาดูด้านในด้านในนี่คือไฮไลท์ของ Sylphy เลยเพราะว่าเบาะเขานุ่มมาก แล้วก็กว้างมากๆนะครับผมภายในของเขาเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังดีไซน์เนี่ยดูแบบอลังการมากเหมือนแบบนิสสันเทียน่าเลยนะแต่มันก็อาจจะยังไม่เทียบเท่านะครับผมฟองน้ำนุ่มหนังดีนะครับผมคันนี้เนี่ยอาจจะมีการใช้งานมาแล้วนะผมก็มีรอยยับรอยถลอกนะครับผมอันนี้เล็กน้อยนะถือว่าเล็กน้อยมากๆเพราะว่าตัวฟองน้ำด้านในไม่ล้มนะครับไม่ขาดนะหนังไม่ขาดสภาพสวยนะโดยรวมถือว่าสภาพสวยมากเบาะเนี่ยอยากให้มาลองนั่งดูนะครับคือเบาะนุ่มมากจริงนะครับเหมือนนั่งโซฟาเลยอะเบาะนุ่มมากแต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับตัวเทียน่านะเทียน่านุ่มกว่านะครับอันนี้มันก็ตามไซส์ขนาดรถเนาะเรื่องของออปชันเขาก็ให้มาเยอะนะครับผมพวงมาลัยมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับด้านซ้ายไม่มี cruise control นะมีแค่ควบคุมเครื่องเสียงอย่างเดียวนะครับผมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมีในส่วนของหน้าจอ MID นะครับแสดงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์นะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองอุณหภูมิภายนอกตำแหน่งเกียร์นะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะเห็นไหมมันจะมีหน้าจอดิจิตอลอยู่นะครับผมด้านซ้ายขวายังเป็นเข็มอยู่นะอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ด้านขวาคนขับนี่ก็จะมีกระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัตินะครับผมเพิ่มแสงหน้าปัดมาตรวัด ลงมานะผมก็จะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวแล้วก็ปรับระดับไฟต่ำนะครับผมถ้าแบบเรานั่งโหลดเยอะๆนะหน้ามันเชิดๆก็ปรับจากตรงนี้เอาจะได้ไม่แยงตาชาวบ้านเขานะครับถือว่าโอเคนะด้านซ้ายเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น CD MP3 นะครับผมในรุ่นนี้ไม่มีหน้าจอนะคุณต้องไปเปลี่ยนเอาเองอัปเกรดเอาเองนะครับผมก็คือติดรถมาเป็น CD MP3 แบบนี้นะลงมาเนี่ยตรงนี้ไฮไลท์เลยผมชอบ แอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้คุณคิดดูแล้วกันในราคา 399,000 บาทนะครับคุณได้แอร์แยกซ้ายขวาโคตรเฟี้ยวเลยนะเป็นระบบอัตโนมัติด้วยนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะ Nissan Sylphy นี่เขาให้มาถือว่าโอเคเลยนะครับลงมาเป็นในส่วนของคันเกียร์นะครับผมเป็นเกียร์ Xtronic CVT นะผมหัวเกียร์เป็นเหมือนยางไม่ใช่หนังเป็นเหมือนยางนะผมก็คือด้านขวาก็จะมีปุ่มเขาเรียกว่าคล้ายๆปุ่ม Overdrive อ่ะนะเนี่ยไอ้ปุ่มนูนๆออกมาเนี่ยนะผมเอาไว้แบบขับแบบโหมดสปอร์ตอะไรประมาณนั้นนะผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่มี manual mode นะมีแค่เกียร์ D เกียร์ low เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็เบรกมือธรรมดานะที่วางแก้วน้ำที่พักแขนนะผมก็มีให้ประมาณนี้นะครับผมนี่คือด้านหน้านะแล้วก็ตัวเบาะนี่สไลด์มาแบบในตำแหน่งที่ขับได้นะครับผมดูด้านท้าย ผู้หลักผู้ใหญ่ชอบมากนะ Nissan Sylphy พื้นที่การวางขาเนี่ยเยอะมากๆโคตรกว้างมีแอร์หลังด้วยราคา 399,000 บาทรถปี 2018 คุณได้แอร์หลังได้แอร์แบบแบ่งอุณหภูมิซ้ายขวา Dual Zone อ่ะถือว่าดีนะถือว่าคุ้มราคาเลยผมบอกเลยนะผมแล้วก็เรื่องของช่วงล่างนี่ก็ไม่ได้คิวขี้เหร่นะช่วงล่างถือว่าโอเคเลยซับแรงสั่นสะเทือนในความเร็วต่ำในความเร็วสูงได้ดีมากๆนะผมมีที่พักแขนกลางให้นะผมและสภาพเบาะด้านท้ายเนี่ยโคตรสวยหัวหมอนปรับแยกซ้ายขวาตรงกลางไม่มีหัวหมอนนะมันจะนั่งได้แบบ5ที่นั่งแหละแต่ตรงกลางเขาไม่มีหัวหมอนนะครับผมมันก็อาจจะเป็นจุดด้อยอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ก็ดียังให้ที่พักแขนมานะดีกว่าไม่มีนะครับผมก็ถือว่าโอเค นะลองพิจารณาดูนะ นี่นะผมก็พูดตามความจริงนะครับผม มันก็โอเคนะในระดับหนึ่งอ่ะนะราคาก็ไม่แพงด้วยลืมเปิดฝากระโปรงนะ 399,000 ปี 18นะเลขไมล์120,000อ่ะถือว่าโอเคเลยอ่ะน่าใช้น่าใช้นะครับทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์ ของเจ้า Nissan Sylphy เนี่ย เป็นเครื่องยนต์รหัส HR16DE นะครับฟังดูอาจจะคุ้นๆนะคือใช้อยู่ใน Nissan Pulsar ใช้อยู่ใน Nissan Tiida Tiida ก็ใช้นะเครื่องยนต์บล็อกนี้แต่ไม่เหมือนกันถึงรหัสเครื่องมันจะเหมือนกัน HR16DE แต่ว่าใน Nissan Sylphy เนี่ยเขามีการเปลี่ยนระบบหัวฉีดเป็น Dual Injection หมายถึงว่าในรุ่น Nissan Tiida นะครับผม Tiida นะเคยรู้จักใช่ไหม Tiida นะหัวฉีดของเขาเนี่ย1ลูกสูบจะมี1หัวฉีดนะผมต่อ1ลูกสูบแต่เจ้า Nissan Sylphy เนี่ยมี2หัวฉีดต่อ1ลูกสูบนะเป็นลูกสูบเป็นหัวฉีดคู่เข้าไปในลูกสูบเดียวนะครับผม นิสสันเขาบอกว่า ที่ทำแบบนี้ คือมันจะเหมือนกับทำให้ตัวรถเนี่ยมันประหยัดน้ำมันขึ้น แล้วก็น้ำมันที่ฉีดออกมามันเป็นฝอยมากขึ้นนะครับช่วยเรื่องของประหยัดน้ำมันนั่นแหละนะผมแล้วก็ประสิทธิภาพเครื่องยนต์ก็จะอยู่ในระดับที่ดีขึ้นนะครับผมและนี่คือนิสสันเขาบอกมานะ ก็เขาเรียกว่าเป็น dual injection นะครับผมก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีนะครับผมดีกว่าเอาของเดิมมาใส่นะฮะแล้วก็เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์หน้าตามันเนาะถือว่าโอเคแล้วนะครับพละกำลังอยู่ที่ 116 แรงม้านะครับไม่ได้แรงอะไรมากหรอกนะครับผมประสานกับตัวเกียร์ Xtronic CVT นะครับเหมือนเป็นเกียร์สายพานนะฮะก็เป็นเกียร์แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อัตราการทบมันจะไม่เหมือนกับตัวที่เป็นฟันเฟือง ATF ขับเนี่ยจะเรื่อยเปื่อยนะฮะจะเป็นกับขับแบบว่า ค่อยไล่ระดับความเร็วขึ้นไปนะผมไม่ได้ปูดปาร์ตอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปใช้งานในเมืองเร่งแซงได้ไหมเร่งแซงได้นะครับผมขึ้นเขาได้ไหมขึ้นเขาได้เพราะว่ามีเกียร์ต่ำนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะทีนี้ในส่วนของโครงสร้างนะครับโครงสร้างสภาพดีนะคันนี้นะโครงสร้างสวยนะผมสีภายนอกก็สวยนะสีภายนอกสวยแล้ว ด้านในที่เป็นโครงสร้างเชสซีก็สวยฝากระโปรงเดิมนะผมสังเกตยังไง Nissan Sylphy ดูง่ายๆนะครับตรงนี้มันจะมีโลโก้นิสสันอยู่คำว่านิสสันแต่ว่ามันเป็นแบบกลับด้านเห็นไหมมันจะเขียนว่านิสสันมันจะกลับด้านอยู่มันเป็นปั๊มนูนด้วยนะมือลูบๆเนี่ยมันเป็นปั๊มนูนนะครับผมซึ่งถ้าสมมติว่า รถมีการชนหน้ามาฝากระโปรงงอ แต่ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนฝานะครับไม่ได้เปลี่ยนฝากระโปรงอย่างเงี้ยนะมันทำกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้นะไอตัวที่มันเป็นนูนๆตรงเนี้ย นะครับก็วิธีสังเกตก็ดูตรงนี้แหละมันกลับด้านด้วยแหละมันทำยากนะครับผมแล้วก็ด้านข้างด้านหน้าสวยเดิมนะครับสวยเดิมไม่มีชนหนักแน่นอนคันนี้ สภาพดีนะมาลองดูนะครับผมไม่ผิดหวังหรอกเนาะมาดูด้านข้างกันต่อ นี่ ด้านข้างนะครับ ดึงขอบยางนะครับดึงลงมาแบบนี้เฮ้ยมีสายไฟแสดงว่าเจ้าของเดิมเขาติดกล้องมานะฮะแต่เขาเอากล้องออกไปแล้วเนาะนี่โครงสร้างด้านข้างนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำนะ ดูโครงสร้างหลังคาด้านบนนะครับเนี่ยตั้งแต่โซนนี้ไปเนี่ย ไม่มีการพลิกคว่ำหรือว่าหลังคาบุบนะครับผมพลิกตะแคงอะไรพวกนี้นะครับผมด้านล่างดูการชนด้านข้างนะผมตรงเสาบีอย่างเงี้ยนะบางทีเราออกจากแยกมานะผมเจอรถขับมาไม่ได้มองปุ้งชนเข้าไปนะครับตรงนี้เลยกลางลำเขาเรียกกลางลำนะฮะเนี่ยโครงสร้างเนี้ยก็จะงอใช่ไหมอันนี้ของเดิมนะผมรอยตัดเชื่อมตัดต่ออะไรไม่มีนะเป็นรถที่สภาพดีไม่มีชนหนักนะครับผมอ่ะมาดูประตูบานท้ายกันต่อนะครับ นี่นะโอ้โหแน่นมากแสดงว่าไม่เคยดึงนะเนี่ย แน่นจริงนะคันนี้ อ่ะ นี่ด้านท้าย นะครับโครงสร้างสวยเดิมสภาพดีนะครับผมสภาพดีพาคนรู้จักพาช่างพาญาติพี่น้องพาอาปงอาแปะอะไรที่ดูรถเป็นมานะครับผมมาดูเลยเอาตรวจกันเลยตรวจกันแบบให้สะใจไปเลยเอาให้สบายใจนะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังหรอกนะครับผมอ่ะด้านท้ายต่อ มา นี่ ด้านท้ายนะครับหลุมอะไหล่นี่เปิดขึ้นมาคุณก็จะเจอยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่เครื่องมือถอดล้อนะครับผมแม่แรงยกรถมีให้ครบหมดนะฮะแล้วหลุมเนี่ย หลุมเดิมโครงสร้างเดิมนะผมไม่มีชนท้ายอันนี้นะ ไม่มีการชนท้ายไม่มีการทำสีหลุมอะไหล่นะครับสภาพดีสภาพสวยไม่ผิดหวังผมบอกเลยนะไม่ผิดหวังนะคันนี้นะ ถือว่าโอเคนะครับผมออปชั่นก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในราคา 399,000 บาทนะครับผมสมรรถนะการขับขี่ผมมองว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับประหยัดน้ำมันไหมก็อยู่ในระดับหนึ่งอ่ะประมาณ 14-15 โลลิตรแถวๆนี้นะครับผมก็ถือว่า ค่อนข้างประหยัดนะครับผมค่อนข้างประหยัดเพราะว่าตัวรถนี่ก็ไซส์ขนาด C segment นะครับผม ก็ไม่ได้แบบ กินน้ำมันอะไรมากนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจคันนี้นะผมก็ติดต่อมาได้เบอร์ด้านล่างนะ 090-101-1019 นะครับผม Nissan Sylphy 1.6V Minor Change คันนี้ปี 2018 เลขไมล์ 120,000 กุญแจ 2 ดอกคู่มือการใช้มีนะครับผมสภาพตามที่เห็นตามที่เราได้รีวิวไปนะผมอันนี้คือสภาพดิบๆเลยพาชมกันแบบดิบๆเลยยังไม่ได้แบบมีการชงรถมีการบิ้วทำความสะอาดขัดเคลือบสีอะไรยังไม่ได้ทำเลยนะครับอันนี้คือสภาพดิบๆเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจคันหนึ่งเลยนะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com